สวัสดีจ้าพี่น้องกฐินน้อยมาแล้วเด้อจ้า มื้อนี้พ่อไปใส่เบ็ดมาหมานจ้าพี่น้องได้ปลาเนื้ออ่อนแล้วก็ปลาข่อมาปลารวมล่ะค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็เลยจะเฮ็ดหมกหม้อสู่พ่อกินจ้าใส่ผักอีตู่หอมๆอันนี้ก็เก็บผักอีตู่ที่ปลูกไว้เองเนาะจ้านี่ค่ะปลาก็จะมีปลาเนื้ออ่อนบ้านกฐินน้อยเอิ้นปลาเสื่อมเนาะค่ะแล้วก็ปลากดแล้วก็โตสุดท้ายนั่นเป็นปลาข่อจ้าพี่น้องจะหมกรวมกันแล้วก็พ่อไปได้ผักกะแยงมาต้นหนึ่งจ้าพี่น้องผักกะแยงนาเฮาเนาะจ้าบ่แม่นผักกะแยงปลูกเนาะจ้ามันยังบ่หลายปานใดค่ะก็เลยจะมาหมกใส่กันทีนี้เราก็จะตำเครื่องเนาะค่ะเครื่องของเราก็จะเป็นพริกแห้งตะไคร้หอมแดงกระเทียมค่ะเครื่องสมุนไพรแบบบ้านๆนี่ละจ้าพี่น้องความเผ็ดก็ตามชอบของแต่ละคนเลยเด้อจ้าตำให้แบบว่าพอหยาบๆนี่ละจ้าบ่ได้เอาละเอียดคักปานใดเนาะ พี่น้องเคยเฮ็ดหมกหม้อบ่จ้า <laughs> ถ้าพี่น้องคนใดยังบ่เคยเฮ็ดแล้วก็ย้านมันคาวนี่ให้มาเบิ่งสูตรวิธีตำกฐินน้อยได้เลยเด้อจ้าบ่มีคาวแน่นอนแล้วก็แซ่บนัวจ้านี่ค่ะพอเราตำเครื่องเรียบร้อยเราก็เอาปลาลงใส่หม้อหรือว่ากระทะอิหยังก็ได้ค่ะภาชนะที่เราจะเฮ็ดหมกหม้อเนาะแล้วเราก็ปรุงเครื่องเลยเด้อจ้าใส่เกลือผงชูรสน้ำปลาจักหน่อยแล้วก็น้ำปลาแดกเนาะจ้านัวๆปรุงรสตามใจชอบเลยจ้าอันนี้เครื่องปรุงกฐินน้อยก็จะกะๆเอาเนาะค่ะบ่ได้แบบว่าบอกปริมาณที่ชัดเจนเนาะ ประมาณนี้ค่ะแล้วใส่บักพริกลูกโดดลงไปนำค่ะหมกหม้อปลาเนาะเผื่อผู้ใดยังเผ็ดบ่สะใจ ทีนี้พอเราปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วเราก็จะเติมน้ำล้างครกลงไปจ้ะแล้วก็ แบบว่าเคี่ยๆๆให้เครื่องปรุงมันลงจักหน่อยนึงแต่ว่าบ่ต้องคนเด้อจ้ะพี่น้องนี่ค่ะปึ๊บเสร็จเรียบร้อยเราก็ตั้งไฟแล้วก็ปิดฝาหม้อเลยจ้ะสูตรนี้บ่มีคาวแน่นอนนี่ค่ะให้มันสุกเดือดอยู่ในหม้อพอปลาเริ่มสุกน้ำเริ่มแบบบกลงแล้วเราก็จะใส่ผักลงไปเนาะจ้ะผักของเรามื้อนี้ก็จะมีต้นหอมแล้วก็มีใบผักอีตู่แล้วก็ผักกะแยงของเราล่ะจ้ะแล้วก็มีใบบักกูดนำจักหน่อยนึงเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะใส่ลงไปเลยผู้ใดอยากจะใส่ผักชีลาวก็สามารถใส่ได้เด้อจ้ะก็หอมไปอีกแบบนึงแต่ว่ามื้อนี้กฐินน้อยได้ผักกะแยงแล้วก็เลยใส่ซ้ำนี้เนาะก็ปิดฝาหม้อไว้ให้ผักมันสุกจักหน่อยนึงจ้ะนี่ค่ะบรรยากาศฝนลิ่นๆกินหมกปลาจ้าพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้อนี่ค่ะสิสุกแล้ว อ่า พี่น้องต้องการน้ำแห้งส่ำใดก็คือปรับปริมาณเอาเด้อจ้า ถ้าอยากได้แห้งคักๆก็ตั้งไฟโดนๆ ถ้าอยากได้แบบว่ามีน้ำจ้ำแหน่ก็ฟ้าวปรุงหม้อจ้าพี่น้อง อันนี้กระถินน้อยก็พอให้มีน้ำได้จ้ำจักหน่อยนึงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หมกหม้อปลาของเราวิธีการเฮ็ดง่ายๆ เคล็ดลับบ่ให้ปลาคาวนะจ้าพี่น้อง ผู้ใดได้ปลาเนื้ออ่อนมาเอามาเฮ็ดหมกหม้อนี่แซ่บคักขนาดเด้อจ้า มาเด้อบัดทีนี้มากินข้าวนำกันกับกระถินน้อยค่ะ ฝนตกแล้วก็ดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย